สื้อผ้าใน TikTok เสื้อผ้าใน IG เขารับจากที่ไหนมาขายกันคลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังครับ หลายคนคงอยากรู้นะครับว่าเสื้อผ้าใน TikTok เสื้อผ้าใน IG ที่เขาขายกันถูกๆ แล้วก็คุณภาพดีมากๆเลยเนี่ยรวมถึงเสื้อผ้าตามประตูน้ำแพลตินัมเขารับจากที่ไหนมาขายกัน มีอยู่ 2 แหล่งใหญ่ๆครับแหล่งที่1ครับจ้างโรงงานที่ไทยนั้นผลิตให้เขาครับกับอีกแหล่งหนึ่งนะครับคือจากที่ประเทศจีนครับและจากที่ประเทศจีนนั้นเนี่ยยังแบ่งออกเป็นอีก 2 แบบใหญ่ๆนะครับแบบที่ว่าไปซื้อเขามาเลย และแบบที่ว่าจ้างเขาผลิตที่โรงงานจีนครับที่พูดแบบนี้นะครับคุณจะสังเกตได้เลย ถ้าเกิดคุณเห็นเสื้อผ้าราคาถูกมากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาจากจีน ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นราคาถูกแบบไม่น่าเชื่อนะครับแบบนี้เนี่ยจะเป็นร้านค้าจีนที่มาเปิดร้านเนี่ยในแพลตฟอร์มโดยตรง ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee หรือ Lazada พวกนั้นนะครับราคาจะหลัก 10 หรือหลักร้อยแบบนี้นะครับคือร้านจากจีนหรือโกดังจากจีนนั้นเนี่ยมาเปิดร้านที่แพลตฟอร์มไทยโดยตรง และแบบที่2นะครับคือร้านของคนไทยเนี่ยแหละครับที่เขาไปซื้อของไปสั่งของมาจากจีนแล้วก็เอามาขายราคาพวกนี้นะครับก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงครับเพราะว่ามีการบวกกำไรนะครับแต่อย่างว่าแหละครับร้านค้าที่เป็นคนไทยนั้นเนี่ยก็จะได้เปรียบร้านจากแพลตฟอร์มจีนตรงที่ว่าคนไทยนั้นเนี่ยจะเข้าใจจริตการใส่เสื้อผ้าของคนไทยได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นแบบที่เป็นร้านของคนไทยที่ไปเลือกสินค้าจีนมาขายนั้นเนี่ยก็จะได้เปรียบมากกว่า แม้ว่าราคาจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับและสำหรับอีกแบบหนึ่งนะครับคือร้านค้าไทยนี่แหละครับที่ไปเอาเสื้อผ้ามาจากจีน แต่ไม่ได้ไปซื้อมาตรงๆครับแต่ใช้วิธีการจ้างผลิตร้านพวกนี้จะมีเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะร้านเสื้อผ้าใน IG แล้วก็ร้านเสื้อผ้าใน TikTok หรือแม้กระทั่งในเพจ Facebook ก็ตามครับเสื้อผ้าเขาเนี่ยจะเป็นแบบพิเศษที่ไม่เหมือนกับร้านที่ไหนนะครับและจะมีสไตล์โดดเด่นชัดเจนบาง IG บาง TikTok บางร้านบางเพจนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นเน้นแนวเซ็กซี่ไปเลยบางเพจเขาก็จะเป็นแนวชุดทำงานบางเพจก็จะเป็นแนวใส่น่ารักน่ารักใส่เล่นทั่วไปใส่คาเฟ่แบบนี้แหละครับก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของเพจสไตล์ของช่องนั้นๆส่วนใหญ่แล้วก็จะเอามาจากตัวตนเจ้าของหรือตัวตนแม่ค้าหรือตัวตนเจ้าของแบรนด์นี่แหละครับที่สะท้อนภาพออกมาผ่านเสื้อผ้านี่แหละครับจึงทำให้ร้านเสื้อผ้าใน IG หรือร้านเสื้อผ้าใน TikTok บางร้านนั้นเนี่ยแบบเสื้อผ้าจะไม่เหมือนที่ไหน และที่สำคัญเนี่ยราคาก็จับต้องได้ราคาสมเหตุสมผลไม่แพงด้วยนะครับราคาก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณสัก390 บาท 490 บาท 590 บาทประมาณนี้นะครับและอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือร้านค้าที่สั่งตัดจากโรงงานในไทย ร้านค้าที่สั่งตัดจากโรงงานในไทยนั้นเนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปอีกแนวหนึ่งนะครับสังเกตเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือผ้าจะเรียบครับเพราะว่าโรงงานในเมืองไทยส่วนใหญ่นั้นเนี่ยเขาจะมีผ้าเนี่ยปริมาณที่จำกัด แล้วการที่แบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งจะไปจ้างผลิตลายผ้าเป็นของตัวเอง มันจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณสังเกตเลยนะครับ IG ไหนหรือช่อง TikTok ไหนที่เน้นผ้าเรียบเป็นหลักส่วนใหญ่จะตัดจากที่โรงงานไทยนะครับและนี่ก็คือจุดสังเกตง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดนะครับอยากที่จะทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง หรืออยากหาเสื้อผ้ามาขายของตัวเองนะครับการไป จีนด้วยตัวเองนะครับไปเลือกสินค้าด้วยตัวเองนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับที่จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รอดได้ในยุคปัจจุบัน เพราะแน่นอนครับตอนนี้นะครับหลายๆคนนั้นเนี่ยมาขายออนไลน์กันหมดแล้วนะครับไปรับมาจากประตูน้ำไปรับมาจากแพลตินัมเสื้อผ้าก็จะได้แบบเดิมๆซ้ำๆกัน แล้วสุดท้ายไปแข่งกันที่อะไรรู้ไหมครับไปแข่งกันที่ราคา ซึ่งแน่นอนถ้าคุณเป็นคนขายคุณไม่ชอบแน่นอนที่จะต้องมาแข่งราคาถูกต้องไหมครับดังนั้นนะครับถ้าคุณอยากอยู่รอดในธุรกิจนี้ได้นะครับแบบเสื้อผ้าต้องเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนของคุณโดยเฉพาะ และสามารถจ้างผลิตได้ด้วยตัวคุณเอง และราคาก็ต้องสมเหตุสมผลด้วย ซึ่งถ้าเกิดคุณสามารถไปแหล่งผลิตที่จีนได้ด้วยตัวเองนะครับไปเลือกวัตถุดิบได้ด้วยตัวเอง ไปเลือกผ้าได้ด้วยตัวเองนะครับหรือจะให้โรงงานช่วยเลือกให้ให้โรงงานช่วยออกแบบให้ให้โรงงานช่วยเลือกผ้าให้แบบสำเร็จรูปแบบนั้นก็มีนะครับที่จีนเขาสามารถทำได้ด้วยนะครับโดยที่คุมต้นทุนได้นะครับราคาขายก็ไม่สูงเกินไปนะครับโค้ชบีแนะนำเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากไปจีนแต่ไปไม่เป็นนะครับโค้ชบีมีจัดทริปแบบนั้นพาคุณไปด้วยนะครับซึ่งรอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นในวันที่ 26-29 กันยายนนี้นะครับโค้ชบีจะพาคุณไปด้วยตัวเองเลยครับแล้วที่สำคัญนะครับทริปของโค้ชบีนะครับเป็นทริปแบบแยกส่วนตัวด้วยนะครับคือหมายความว่าเราเดินทางไปด้วยกันแล้วเนี่ยพอไปถึงที่กวางเจาประเทศจีนนะครับโค้ชบีจะแยกกลุ่มใครกลุ่มมันเลยนะครับคุณไม่จำเป็นต้องเดินปนกับลูกค้าท่านอื่นนะครับเพราะลูกค้าแต่ละคนมีความสนใจไม่เหมือนกันบางคนอยากจะไปดูเสื้อผ้าบางคนอยากจะไปดูกระเป๋าบางคนอยากจะไปดูรองเท้าบางคนอาจจะอยากไปโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าโดยตรงแบบนี้นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมพอไปถึงแล้วโค้ชบีจะจับแยกครอบครัวใครครอบครัวมันไม่ต้องเดินปนกับลูกค้าคนอื่นๆเลยครับเพราะฉะนั้นค่อนข้าง exclusive และพิเศษสุดๆจริงๆนะครับนอกจากนี้นะครับใครที่ไปทริปจีนกับโค้ชบีโค้ชบียังมีคอร์สสอนขายออนไลน์ให้อีกถึง3คอร์สด้วยกันนะครับคอร์สแรกนะครับคือคอร์สยิงแอด Facebook 100 บ้านง่ายนิดเดียวเอาไว้สำหรับเวลาคุณมีของแล้วคุณจะมายิงแอดขายบน Facebook นะครับคอร์สนี้สอนขายบน Facebook ตรงๆกับคุณเลยครับคอร์สที่2นะครับ TikTok พันบ้านง่ายนิดเดียวเป็นแบบออนไลน์นะครับก็จะสอนให้คุณขายของบน TikTok ได้ด้วยนะครับและพิเศษสุดๆนะครับสำหรับคนที่ไปทริปจีนกับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยครับแบบเจอตัวโค้ชบีเป็นๆนะครับปกติแล้วจะราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดใครไปทริปจีนกับโค้ชบีโค้ชบีจะสอนให้คุณขายของบน TikTok แบบจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยนะครับเจอตัวโค้ชบีเป็นๆจับมือทำพร้อมๆไปกับคุณให้คุณสามารถขายของบน TikTok ได้100บ้านพันบ้านต่อวันเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับการไปทริปจีนกับโค้ชบีไม่ได้สอนแต่ให้คุณเฉพาะไปหาแหล่งฝั่งซื้อเท่านั้นนะครับยังสอนให้คุณสามารถเอาไปขายได้ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่คือจุดพิเศษของโค้ชบีครับถ้าสนใจไปทริปจีนกับโค้ชบีในวันที่ 26-29 กันยายนนี้ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์